สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา แปดเก้าเจ็ดศูนย์หก การพยาบาลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชน วันนี้ครูจะมาอธิบายถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนในชุดวิชานี้นะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้ใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนของตนเอง เพื่อให้เกิดความสมดุลของชีวิตครอบครัว ชีวิตการเรียน และก็ชีวิตการทำงานนะคะ ชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาเลือกของหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน ประกอบด้วย หก หน่วยกิตนะคะ ซึ่งเราก็จะจัดการเรียนการสอนตามจำนวนชั่วโมงให้ครบทั้งหมด หก หน่วยกิตนะคะ ชุดวิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้นักศึกษานะคะ สามารถอธิบายสถานการณ์การเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังนะคะ ที่สำคัญของประเทศและก็ของทั่วโลกนะคะ และรวมทั้งผลกระทบของการเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังเนี่ยที่มีต่อผู้ป่วยครอบครัว และก็ระบบบริการสาธารณสุขเนี่ยได้ รวมทั้งอธิบายแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะคะที่สำคัญนะคะในการดูแลหรือให้การพยาบาลผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้นะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือต้องการให้นักศึกษาสามารถอธิบายนะคะ เรื่องของการประเมินภาวะสุขภาพผู้ป่วยโรคเรื้อรัง การพยาบาลและการวางแผนจำหน่ายผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีความซับซ้อนอย่างต่อเนื่องที่บ้านและในชุมชนได้ ระบุแนวทางการส่งสร้างเสริมการจัดการตนเองของผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และศักยภาพของผู้ดูแลนะคะ การสร้างเสริมเครือข่ายกลุ่มช่วยเหลือตนเอง การพัฒนาศักยภาพของชุมชนในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้ รวมทั้งนักศึกษาควรจะต้องวิเคราะห์นะคะ บทบาทผู้จัดการรายกรณี ผู้จัดการการดูแลและผู้ดูแลระบบการดูแลโรคเรื้อรังได้นะคะ และสิ่งสำคัญนักศึกษาควรจะต้องประยุกต์ใช้มโนมติและทฤษฎีในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ทั้งทฤษฎีทางการพยาบาลและศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งสามารถใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ใช้นวัตกรรมทางการพยาบาลในการจัดการโรคเรื้อรังตามสถานการณ์ที่เรากำหนดให้ได้นะคะ ซึ่งจากวัตถุประสงค์นั้นนะคะ ในเนื้อหาของชุดวิชาก็แน่นอนนะคะ ก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ว่าก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของสถานการณ์และผลกระทบของการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็มโนมติและทฤษฎีที่สำคัญนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง การประเมินภาวะสุขภาพ การพยาบาลและการวางแผนจำหน่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเสริมสร้างการจัดการตนเองของผู้ป่วยนะคะ ศักยภาพของผู้ดูแล การสร้างเครือข่ายกลุ่มช่วยเหลือตนเอง การพัฒนาศักยภาพของชุมชน บทบาทผู้จัดการรายกรณี ผู้จัดการการดูแล และผู้จัดการระบบการดูแลนะคะ รวมทั้งการจัดการโรคเรื้อรังที่เราเลือกมาก็คือเป็นโรคที่พบบ่อยในชุมชนนะคะ และสุดท้ายอย่างที่ครูว่า ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าเราอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยประยุกต์นะคะความรู้ทฤษฎีหลักการนะคะแล้วก็ทางด้านทางการพยาบาลและศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์และนวัตกรรมมาใช้ในการพยาบาลได้นะคะ โดยคณะ กรรมการบริหารชุดวิชานะคะก็ได้ประชุมร่วมกันแล้วก็กำหนดนะคะเนื้อหาสาระออกเป็น สิบห้า หน่วยนะคะซึ่งถ้านักศึกษาลงทะเบียนวิชานี้นักศึกษาก็จะได้ รับประมวลสาระชุดวิชานะคะทั้ง สิบห้า หน่วยนะคะก็คือหน่วยที่หนึ่งก็พูดถึงในเรื่องของสถานการณ์และนโยบายการป้องกันและควบคุมโรคเรื้อรังในชุมชนนะคะหน่วยที่สองจะเป็นเรื่องของการจัดบริการพยาบาลนะคะผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชน หน่วยที่สามพูดถึงแนวคิดทฤษฎีนะคะในการพยาบาลผู้ป่วยนะคะบทที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของบทบาทของพยาบาลเวชปฏิบัติในการปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงนะคะในการพยาบาลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชนนะคะและหน่วยที่ห้าพูดถึงแนวคิดการดูแลโรคเรื้อรังที่มีปัญหาซับซ้อนที่บ้านและในชุมชนนะคะ หน่วยที่หกจะพูดถึงการดูแลครอบครัวนะคะที่มีผู้ป่วยนะคะกลุ่มนี้อยู่นะคะตั้งแต่หน่วยที่เจ็ดถึงหน่วยสิบห้าเนี่ยเราก็จะเข้าสู่โรคสำคัญต่างๆนะคะก็คือหน่วยที่เจ็ดจะพูดถึงเรื่องของโรคติดเชื้อเรื้อรังอันนี้ก็จะเป็นโรคเอดส์และวัณโรคนะคะหน่วยที่แปดกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังก็จะพูดถึงกลุ่มโรค ความดันโลหิตสูงนะคะโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองนะคะ หน่วยที่เก้าจะพูดถึงกลุ่มโรคต่อมไร้ท่อนะคะซึ่งปัญหาสำคัญของประเทศเราก็คือโรคเบาหวานนะคะแล้วก็โรคไตเรื้อรังนะคะส่วนหน่วยที่สิบจะพูดถึงกลุ่มโรคระบบหายใจเรื้อรังก็แน่นอนค่ะหนีไม่พ้นเรื่องของโรคหอบหืดและโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ หน่วยที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นกลุ่มโรคกล้ามเนื้อและกระดูกเรื้อรังนะคะซึ่งหน่วยนี้เราจะพูดถึงเรื่องของโรคเกาต์นะคะเรื่องโรคข้ออักเสบแล้วก็เรื่องกระดูกสันหลังอักเสบนะคะ ส่วนหน่วยที่สิบสองจะเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็ง ตับและลำถุงน้ำดีนะคะแล้วก็มะเร็งลำไส้นะคะส่วนหน่วยที่สิบสามจะพูดถึงเรื่องกลุ่มโรคสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของ ภาวะซึมเศร้านะคะเรื่องของโรคจิตเภทนะคะแล้วก็โรคอารมณ์สองสองขั้วนะคะส่วนหน่วยที่สิบสี่นี้จะมาเข้าสู่ปัญหาโรคเรื้อรังในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะคะซึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ โรคออทิสติกนะคะโรคการเรียนบกพร่องนะคะแล้วก็โรคอ้วนรวมทั้งโรคโลหิตจางจากทาลัสซีเมียนะคะและหน่วยสุดท้ายนี่จะเป็นของผู้สูงอายุนะคะซึ่งปัญหาที่สำคัญก็คือเรื่องของความจำเสื่อมนะคะแล้วก็ เรื่องของพาร์กินสันนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะนักศึกษาจะได้รับจากประมวลสาระชุดวิชานะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูโชว์ให้เนี่ยนะคะ ประมวลสาระชุดวิชาของชุดวิชานี้จะมีทั้งหมด สาม เล่มนะคะ ซึ่งจะแบ่งกันเล่มละ ห้า หน่วยนะคะ แล้วก็จะได้รับแนวการศึกษานะคะ ซึ่งจะมี สอง เล่มนะคะ เล่มละ เจ็ด หรือ แปด หน่วยนะคะ แล้วก็แผนกิจกรรมการศึกษานะคะ ซึ่งอันนี้นักศึกษาแต่ละปีก็จะมีแผนกิจกรรมอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเมนหลักนี่ก็จะคล้ายคลึงกันนะคะ ที่ไม่เหมือนกันก็จะเป็นในเรื่องของ schedule ในการเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานะคะ วันที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกปีนี่ครูก็จะอัปเดตนะคะ แล้วก็จะแจกให้นะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของเอกสารเพิ่มเติมนะคะ หรือเราเรียกว่า supplement เนี่ย นักศึกษาอาจจะได้รับในรูปของไฟล์นะคะ หรือในรูปของกระดาษนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ก็ในส่วนนี้ครูก็จะเพิ่มเติมให้ในเนื้อหาสาระที่มันเป็นทันสมัยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้บรรจุไว้ในประมวลสาระชุดวิชานะคะ แล้วก็อีกอันที่นักศึกษาจะได้รับก็คือเรื่องของการเรียนการสอนที่เป็น e-learning นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนี้เราก็จะส่งเป็น ดี วี ดี ให้นักศึกษานะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้นนะคะ เราก็จะส่งผ่านของระบบ e-learning นะคะ อันนี้ก็คือสื่อการศึกษาประจำชุดวิชานะคะ ในสิบในหนึ่งภาคนะคะ ของภาคเทอมสองเนี่ยนะคะ แล้วรวมทั้งภาคหนึ่งภาคหนึ่งและสองเนี่ยค่ะ เราก็จะมีทั้งหมด สิบแปด สัปดาห์นะคะ แต่ชุดวิชาเนี่ยเปิดในภาคการศึกษาที่สองนะคะ ครูก็จะกำหนดคร่าวๆนะคะ เผื่อนักศึกษาจะไปวางแผนนะคะว่าเริ่มแรกเนี่ยในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยนะครูแนะนำให้นักศึกษาเนี่ยอ่านทบทวนนะคะ ประมวลสาระชุดวิชานะคะ ตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่หกก่อนนะคะ เพราะว่าหกหน่วยนี้จะเป็นพื้นฐานแนวคิดที่สำคัญนะคะ ที่เราจะใช้ในการพยาบาลผู้ป่วยโรคต่างๆ ตั้งแต่หน่วยที่เจ็ดถึงหน่วยที่สิบห้านะคะ เมื่อนักศึกษาอ่านทบทวนแล้วนะคะ ครูก็จะมอบหมายกิจกรรมให้ว่าในสัปดาห์ที่หกถึงแปดนะคะ นักศึกษาควรจะไปวิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่ที่นักศึกษาทำงานนะคะ โดยนักศึกษาเลือกปัญหาที่สำคัญหรือโรคมาเพียงหนึ่งโรคนะคะ เพื่อจะดูว่าสถานการณ์การเกิดโรคหรือระบบการดูแลนะคะ ในพื้นที่ที่นักศึกษาทำงานอยู่นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อนักศึกษาศึกษาแล้วก็วิเคราะห์แล้วนะคะ นักศึกษาก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนนะคะ ผ่านกิจกรรม e-learning ครั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะจัดในช่วงสัปดาห์ที่เก้าถึงสิบนะคะ ตรง ในส่วนที่เราทำ e-learning เพื่อจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนเนี่ยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราทำผ่าน Microsoft Teams นะคะ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเห็นหน้าค่าตากัน สามารถพูดจาสื่อสารแล้วก็แลกเปลี่ยนเอกสารกันได้นะคะ หรือโปรแกรมออนไลน์อื่นๆนะคะ ตามสถานการณ์ในแต่ละปีนะคะที่กำหนดนะคะ ตรงจุดนี้นักศึกษาก็จะทราบแล้วค่ะว่าในระบบการ ดูแลของโรคที่เราเลือกสรรมาเนี่ยค่ะเขามีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรที่จำเป็นต้องการพัฒนานะคะ แล้วนักศึกษาก็นำประเด็นเหล่านี้นะคะไปค้นหานะคะว่ามีสถานบริการสุขภาพ ตรงไหนนะคะ อาจจะเป็นระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ หรือตติยภูมิก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาให้บริการแล้วเนี่ยเขาสามารถเคลมได้ว่ามีความเป็นเลิศนะคะ ความเป็นเลิศนั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการดูแลที่ดีนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดีนะคะ จนเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ยอมรับนะคะ เช่นอาจจะได้รางวัลนะคะ หรืออาจจะถูกคนไปดูงานค่อนข้างเยอะอะไรเนี่ยค่ะ นักศึกษาก็ให้ มาแจ้งนะคะ แล้วก็สาขาวิชาพยาบาลศาสตร์เราเนี่ยก็จะทำหนังสือนะคะ เพื่อจะขออนุญาตไปดูงานที่นั่นนะคะ แล้วหลังจากที่นักศึกษาทั้งศึกษาจากพื้นที่ตัวเองแล้วก็ไปดูงานแล้วนะคะ นักศึกษาก็เอามาทำรายงานนะคะ ซึ่งครูก็จะให้เวลาสองสัปดาห์นะคะ แล้วหลังจากที่นักศึกษาดูงานแล้วนักศึกษาก็เอามาสัมมนาเสริมร่วมกันกับเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำให้ความรู้ของนักศึกษาตกผลึกนะคะ และในสัปดาห์สุดท้ายเราก็จะมาทำ e-learning นะคะ เพื่อจะทบทวนความรู้ทั้งหมดที่เราได้จากการเรียนการสอนในชุดวิชานี้นะคะ ซึ่งก็จะทำผ่าน Microsoft Teams หรือโปรแกรมออนไลน์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆนะคะ ซึ่งครูจะขออนุญาตเจาะในรายละเอียดในประเด็นสำคัญนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ในพื้นที่ที่นักศึกษาทำงานอยู่นะคะ อย่างที่ครูเรียนให้ทราบเบื้องต้นแล้วนะคะว่าขอให้นักศึกษานี้เลือกโรคที่สำคัญที่เป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ของเราเนี่ยมาเพียงหนึ่งโรคนะคะ หรือเป็นพรีหนึ่งกลุ่มอาการก็ได้นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าต้องการจะแก้ไขปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในกลุ่ม e-learning กลุ่มหนึ่งหนึ่งครูจะจัดให้นักศึกษาเนี่ยอยู่ศึกษาร่วมกันเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะคะ เพราะนั่นก็คืออยากจะให้นักศึกษาเนี่ยเลือกโรคที่กระจายและไม่ซ้ำกันนะคะ ซึ่งกระจายตามเนื้อหาหน่วยที่ เจ็ดถึงสิบห้า หรืออาจจะไม่ใช่โรคที่อยู่ในหนังสือเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เรา เผชิญณ ณตอนนั้นนะคะ เพราะนั้นก็เมื่อนักศึกษาเลือกได้หนึ่งโรคมาแล้วนะคะ ลำดับต่อไปเนี่ยค่ะครูก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยพรรณนานะคะปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อจะให้ เห็นภาพของปัญหาอย่างชัดเจนขึ้นนะคะมีสามประเด็นที่อยากจะให้นักศึกษาพรรณนานะคะก็คืออันที่หนึ่งก็คือขนาดของปัญหานะคะนักศึกษาควรจะพรรณนาในเรื่องของอัตราอุบัติการนะคะของการเกิดโรคแล้วเพื่อเราจะดูว่ามีจำนวนคนไข้ใหม่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของการป้องกันใช่ไหมคะถ้าเราป้องกันดีคนไข้ใหม่ก็ย่อมจะต้องเพิ่มไม่มากนักนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของความชุกนะคะเพราะว่าดูภาระโรคที่พื้นที่ต้องแบกรับนะคะกับปัญหาตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความรุนแรงนะคะนักศึกษาต้องอธิบายนิดนึงนะคะว่าโรคนี้เมื่อเป็นแล้วในพื้นที่เนี่ยนะคะทำให้เกิดอัตราตายมากน้อยแค่แค่ไหนเนาะแล้วก็อัตราป่วยตายนะคะเป็นแล้วป่วยป่วยแล้วตายเท่าไหร่นะคะรวมทั้งอัตราอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของภาวะทุพพลภาพเนาะความพิการ หรือเป็นแล้วทำให้เราสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาดังนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็จะทำให้เห็นความรุนแรงนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครูอยากจะให้นักศึกษาพรรณนานะคะถึงเทรนของมันนะคะสามปีอย่างน้อยนะคะเพื่อจะดูว่าในแต่ละปีเนี่ยโรคเนี่ยเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้านักศึกษาเทียบกับระดับประเทศและระดับโลกได้ก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าในพื้นที่บางที บางพื้นที่นี้ก็จะมีปัญหามากนะคะก็จะสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นปัญหาสำคัญจริงๆนะคะรวมทั้งสถานที่ที่เกิดโรคนะคะบางตำบลบางหมู่บ้านหรือบางอำเภอนะคะ หรือกลุ่มคนก็ได้นะคะเช่นกลุ่มอายุกลุ่มเพศหรือกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะซึ่งก็จะทำให้นักศึกษาสามารถศึกษาปัญหาในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้นักศึกษาไปศึกษานะคะก็คือเรื่องของระบบเชื่อมต่อนะคะนักศึกษาลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าหลังจากที่คนไข้ได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะและถ้าคนไข้คนนั้นป่วยแล้วก็อยู่ในรับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะโรงพยาบาลมีระบบการดิสชาร์จนะคะคนไข้อย่างไรนะคะก็คือการวางแผนจำหน่ายซึ่งเขาอาจจะใช้แนวคิดในเรื่องของ D Method นะคะซึ่งเป็นแนวคิดที่กระทรวงสาธารณสุขได้นำมาใช้นะคะ นักศึกษาก็ ลองดูซิว่าระบบการเชื่อมต่อด้วยแนวคิด D Method เนี่ยนะคะเชื่อมมาที่พื้นที่นี้อย่างไรนะคะมีการส่งต่อ ส่งต่อใช้แบบฟอร์มหรือส่งต่อใช้กรุ๊ปไลน์นะคะเดี๋ยวนี้เรามีกรุ๊ปไลน์เนาะหรือส่งต่อใช้ระบบอื่นๆนะคะที่จะทำให้พื้นที่เนี่ยได้รับ รายชื่อคนไข้แล้วก็อาการคนไข้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เพราะมีบางพื้นที่ที่ระบบการเชื่อมต่อที่เราเคลมว่าเป็น seamless นะคะ seamless care เนี่ยแต่ว่าพอเราไปวิเคราะห์จริงๆเนี่ยอาจจะพบว่าไม่ได้เป็นดังนั้น เพราะบางทีไปเยี่ยมคนไข้เอาคนไข้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะโรคที่มีความรุนแรงนะคะ เป็นป่วยและตายเร็วนะคะ เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้นนะคะ นี้เมื่อนักศึกษาดูระบบการเชื่อมต่อแล้วนะคะ นักศึกษาก็ลองมาวิเคราะห์อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ การป้องกันนะคะในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมินะคะ ก็อย่างที่นักศึกษาทราบดีว่าปฐมภูมินี่คือโรคยังไม่เกิดใช่ไหมคะ นักศึกษาลองไปวิเคราะห์ดูนะคะว่าในการที่ดูแลประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้โรคเกิดนะคะ พื้นที่มีเป้าหมายในเรื่องอะไรบ้างนะคะ และเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้ครูยกตัวอย่างเช่นเป้าหมายในเรื่องของการออกกำลังกาย เป้าหมายในเรื่องของภาวะอ้วน หรือการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นต้นนะคะ แล้วเขามีกิจกรรมอะไรนะคะ ที่จะทำให้เป้าหมายเหล่านั้นบรรลุนะคะ แล้วก็ทำแล้วมันบรรลุเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราควรจะตอบคำถามตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้านักศึกษาวิเคราะห์จริงๆบางพื้นที่นะคะ จะเห็นว่าปัญหาอยู่ที่เรื่องของการป้องกันนะคะ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของวิเคราะห์การป้องกันโรคในระดับทุติยภูมิ นั่นก็หมายถึงว่าคนคนไข้นะคะ เริ่มเป็นโรคแล้วนะคะ ตรงนี้ให้วิเคราะห์เรื่องของระบบคัดกรองโรคนะคะ ที่เลือกสรรว่ามีเป้าหมายและกลวิธีอย่างไรที่ทำให้การ คัดกรองเนี่ยบรรลุนะคะ แล้วก็เขาบรรลุตามตัวชี้วัดหรือไม่นะคะ และเมื่อเขาเป็นโรคขึ้นมานะคะ มีระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างไร มีการประเมินสุขภาพของผู้ป่วยอย่างไร รวมทั้งการกำกับติดตามในเรื่องของการดูแลรักษานะคะ เขาทำอย่างไรนะคะ แล้วก็บรรลุตามตัวชี้วัดหรือไม่นะคะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการป้องกันในระดับตติยภูมินะคะ ตรงนี้เมื่อคนไข้เข้าสู่การเป็นโรคนะคะ บางคนก็ต้องฟื้นฟูสภาพ บางคนก็แย่กว่านั้นนะคะ ก็คือต้องถึงขั้น end stage นะคะ เพราะนั่นก็คือกระบวนการเหล่านี้นะคะ เขามีการดูแล นะคะ อย่างไรนะคะ ในประเด็นสำคัญที่เราควรจะต้องดูก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างการจัดการตนเองนะคะ เรื่องของ self management เนี่ยค่ะ ว่าเขาทำอย่างไรให้คนไข้เนี่ยมีระบบการ self management ที่ดีนะคะ รวมทั้งการเสริมสร้างเครือข่ายกลุ่มช่วยเหลือตนเองนะคะ โรคบางโรคนี่เป็น โรคเรื้อรัง แล้วก็รุนแรง แล้วก็ suffer มากนะคะ เพราะนั้นกระบวนการเหล่านี้คนไข้มีการรวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อจะช่วยเหลือกันและกันอย่างไรนะคะ รวมทั้งการเสริมสร้างศักยภาพของผู้ดูแล caregiver นะคะ ที่บ้านนะคะ แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพของชุมชนในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังนี้อย่างไรนะคะ เมื่อนักศึกษาตกผลึกความรู้เหล่านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็อย่างที่ครูเรียนให้ทราบนะคะ ว่านักศึกษาก็เอามานำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆผ่านกิจกรรม e-learning นะคะ ค่ะ ในการศึกษาดูงานนะคะ นักศึกษาก็ไปเลือกสถานที่นะคะมาหนึ่งที่นะคะที่เขาเป็น best practice นะที่มีความเป็นเลิศในกระบวนการการดูแลและก็ผลลัพธ์นะคะที่อย่างที่ครู เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะคะว่านักศึกษาจะดูจากการที่เขาได้รับรางวัลนะคะหรือจากการเล่าขานนะคะที่มีคนไปศึกษาในพื้นที่นี้นะคะซึ่งนักศึกษาอาจจะรวมกลุ่มกับเพื่อนนะคะที่เขา ศึกษาโรคเดียวกันหรือศึกษาต่างโรคนะคะแต่ว่าณสถานที่นี้เขามีการดูแลที่ดีเนี่ยไปด้วยกันก็ได้นะคะแล้วก็แจ้งทางสาขาวิชามานะคะสาขาวิชาก็จะออกหนังสือที่นำร่องไปศึกษาดูงานให้ให้ได้นะคะนี้ไปดูตรงนั้นนี่นักศึกษาก็ดูเหมือนกับที่เราทำในพื้นที่ในหัวหัวข้อที่หนึ่งกับสองที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะแต่นักศึกษาให้เพิ่มเติมในหัวข้อดังนี้นะคะก็คือหนึ่งก็คือไปดูว่าบทบาทผู้จัดการรายกรณีนะคะผู้จัดการการดูแลและผู้จัดการระบบการดูแลโรคเรื้อรังของเขาเป็นอย่างไรนะคะซึ่งในพื้นที่ของเราบางทีเราก็มีอาจจะมีก็ได้นะคะเราก็ลองเทียบดูนะคะว่าสิ่งที่เขาทำกับเราทำเนี่ยเหมือนกันหรือไม่มีอะไรที่เขาดีกว่าเรานะคะหรือบางทีเราก็อาจจะทำได้ดีกว่าเขานะคะเพราะนั้นก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะและดูประเด็นที่สองก็คือเรื่องของความเป็น best practice นั่นแหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะไปดูงานณจุดนี้นะคะว่าเขามีกระบวนการและผลลัพธ์ตรงนี้อย่างไรนะคะ เมื่อนักศึกษาดูงานมาแล้วนะคะนักศึกษาก็จะได้ประเด็นละค่ะว่านักศึกษาจะต้องไปพัฒนาในส่วนไหนของพื้นที่เราใช่ไหมคะนักศึกษาก็เลือกมาหนึ่งประเด็นเท่านั้นนะคะอย่างเช่นปัญหาของพื้นที่เรามีการคัดกรองทำได้ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราตั้งเป้าหมายไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราทำได้ไม่ถึงก็มีเราอาจจะเลือก การพัฒนาการคัดกรองขึ้นมาก่อนนะคะเราก็เลือกประเด็นเหล่านี้มานะเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานะคะในพื้นที่ที่ที่เรา ไปดูงานมาแล้วนะคะเพื่อจะกลับมาใช้พัฒนาในพื้นที่ของเรานะคะโดยในการเสนอเนี่ยนักศึกษาควรจะต้องนำทฤษฎีทางการพยาบาลหรือทฤษฎีอื่นก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการคัดกรองนะคะรวมทั้งแนวปฏิบัติทางคลินิกนะคะทางการพยาบาลหลักฐานเชิงประจักษ์หรือนวัตกรรมทางการพยาบาลที่เราได้จากงานวิจัยหรือได้จากในพื้นที่ที่เราไปดูงานเขาใช้ก็ได้นะคะมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ของเรานะคะ ซึ่งหลังจากที่นักศึกษาทำดังนี้แล้วนะคะ นักศึกษาก็เรียบเรียงรายงานเรียบร้อยใช่ไหมคะในภายในสองสัปดาห์หลังจากที่ดูงานมาแล้วนะคะ นักศึกษาก็เอานำมาเสนอนะคะในการสัมมนาเสริมนะคะ ซึ่งอย่างที่ครูเรียนนะคะว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของการออนไลน์หรือหรือรูปรูปแบบของการเผชิญหน้าก็ได้นะคะ ซึ่งนักศึกษาคนหนึ่งก็จะนำเสนอ ประมาณคนละไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ การก็จะทำให้ความรู้ของนักศึกษานี่ตกผลึกมากขึ้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวที่ครูพูดมาทั้งหมดแล้วนะคะ นักศึกษาก็จำเป็นจะต้องกระทำนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะถือว่านักศึกษาไม่ผ่านการเรียนการสอนชุดวิชานี้นะคะ เมื่อก่อนจะสอบนะคะในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เราก็จะมีการทบทวนความรู้เนื้อหาที่เราได้เรียนทั้งหมดนะคะ สิบห้า หน่วยนะคะ รวมทั้งประเด็นข้อสงสัยนะคะที่เรามีระหว่างทางเนี่ยก็จะได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อภิปรายร่วมกันนะคะ แล้วก็ แลกเปลี่ยนกันเพื่อจะเตรียมความรู้ให้พร้อมนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูจุดประสงค์ของ กรรมการที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือนักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่ในพื้นที่นะคะ แต่ว่าการที่จะนำไปใช้ได้นะคะ เราก็จะต้องทำการทดสอบนักศึกษานะคะ โดยที่ครูก็จะบอกว่าผลลัพธ์ที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับตัวนักศึกษาก็จะมีทั้งหมด ห้าด้านนะคะ จะเป็นเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้นักศึกษาพยาบาลของเราไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ว่าในกระบวนการเรียนการสอนเราก็จะต้องวัดนักศึกษาในส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านความรู้ด้านทักษะทางปัญญานะคะ แล้วก็ด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบนะคะ และสุดท้ายก็คือด้านทักษะในการวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ซึ่งเราเป็นนักศึกษาปริญญาโทเราต้องการทักษะตรงส่วนนี้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็การสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นของหลักสูตรนะคะ พยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตที่ อยู่ในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ซึ่งการประเมินผลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเราจะวัดที่นักศึกษานำเสนอนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการอภิปรายในกิจกรรมของ e-learning นี่ร้อยละสิบนะคะนำเสนอและมีส่วนร่วมอภิปรายในการสัมมนาเสริมร้อยละสิบห้านะคะ แล้วก็รายงานที่นักศึกษาทำอีกร้อยละสิบห้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีสอบไล่ปลายภาคร้อยละหกสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆคร่าวๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนักศึกษาอาจจะทบทวนจากเทปที่ครูอัดอัดให้นะคะ หรือจากแผนกิจกรรมนะคะที่เราแจกนะคะ แล้วถ้านักศึกษามีข้อสงสัยอันใดนะคะ นักศึกษาก็อย่ารีรอนะคะ โทรศัพท์มาถามได้นะคะ ไลน์มาถามได้นะคะ หรือว่าพบปะกันส่วนบุคคลก็ถามได้นะคะ ครูก็หวังว่านักศึกษาคงจะเรียนชุดวิชา แปดเก้าเจ็ดศูนย์หก การพยาบาลผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการเรียนนะคะ และสามารถนำไปใช้ในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ